ดีอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มืดเหรอเอาก็พี่อ๋อยรอกล้องทางนี้
เอ้าทำไมอ่ะมืดเหรอ
ไม่มืดไม่มืด ไม่รู้ไม่รู้ต้องอื่น
อุ้ยขอโทษหนุกไหม
หา
เอ๊ะเป็นไง
หนุกไหม
สนุกไหมกิ้งกิ้งกิ้ง
ดี
ไปทับน้องเขา
ตัวหนักใช่ไหม เหมือนในบ้าน AF เลยเนอะ
ปวดหัวมาแล้วเนี่ยกิ้งเนี่ย
ทำไมไปทับแล้วเด็กต้องร้องอ่ะ
แล้วคนอื่นกิ้งทับไปด้วยมา
ทำไมไปทับคนอื่นแล้วคนอื่นต้องโอ้ยอ่ะ
เห็นด้วยเหรอ
เขาถ่ายออกมา
เขาถ่ายลงไงเขาลง
เอาเหรอ
เขาถ่ายรูปลง
มืดไหมอะคะ
ดูเหมือนมืดเลยเนาะ
ไม่
ไม่รู้พี่เอก
ยืนตรงนี้ดีกว่าเนาะ
ไม่มืดนะ
ผมมือถือกล้องอะไรกล้องไหน
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกัน
มือถืออาจจะมืดก็ได้
ไอโฟนก็ไม่มืดนะ ไม่รู้เหมือนกัน
หรือเราอยู่ในที่จ้าเออใช่
ไหมเมื่อกี้เขาให้มาลองกล้อง
น้องชายสูงกว่าพี่อีก
ใครอ่ะคนไหนอ่ะ
คนไหนจะลงคนไหนเป็น
คนไหน
ใส่แว่น
ที
ทีไง คนไหนเออเสื้อสีอะไร
ใส่แว่น ใส่เสื้อสีแดง
ชื่ออะไรชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อภูมิ
อ๋อ
ชื่ออะไรนะบู
บูม
เล่นเป็นทีใช่
ไม่รู้
อ้าว
คืออะไร
ยังไม่ได้บทเหรอ
สับขาหลอกสับขาหลอก
นี่ไงมึงได้บทอยู่ไหนล่ะ
แล้ววันจันทร์ตามได้ปะที่ไปสีลมอ่ะ
เออ
ดูว่ะ
รีทรู
ได้นะพี่ดา
ถามทีมงานให้หน่อยดิพี่ดา
พี่ดาวบอกว่าได้พี่ดาวถามแล้ว
พี่ดาถามคนที่มาส่งน้องเมื่อกี้
ถามยัง
พี่ดาพูดเอง
อ้าว
อิ่มยัง
เดี๋ยวพี่วันหลังพี่ไก่จะพูด support แบบนี้บ้าง
อะไรนะ
พูด support แบบเกาหลีไงเขาจะเลี้ยงทั้งกองแบบเนี้ย
เนี่ยที่เขาเอามา
เออเขาจะมีติดไปด้วยว่าเป็นของบ้านไหนอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมมันตี
ไม่จะเอาไหม
พี่ไม่ได้พูดสักคำเลยปอพูด
บุฟเฟ่ต์
อันไปไหนแล้วอะ
ดีจ้าบ๊ายบาย
โดนยกขึ้นปะ
โดนทุกคนเลย
มานี่มา ไบร์ทอย่าชื่นชมที่พี่อั้นมาหานะเขาทำงานอยู่แถวนี้
ทำอยู่ที่ไหนพี่
นู่นแถว S&P อ่ะ
อ๋อ
เหมือนกัน
เอาใกล้ๆเลยนี่
อ๋อ
ใช่
ที่เราไปอ่ะ
แถวตรงนู้นเป็นห้องซ้อมดนตรีแถวแถวตรงนั้น
อ๋อห้องซ้อมดนตรีอ่ะ อ้าว ทำห้องซ้อมดนตรีไม่เหรอ
อยู่ติดเขาอาศัยเขา ไม่รู้จะอธิบายยังไง
ต้องมีมา Work shop อีกปะ มีมา
อ่ะ
Work shop อีกปะ
พรุ่งนี้เดี๋ยววันเดียว
หมดละ พรุ่งนี้อ่านบท โอ้ยขอโทษค่ะ
ฮัลโหล
คลิปเยอะ
เนี่ยถ่ายรูปอยู่ นี่อยู่ไหนนี่ ไม่อยู่แถวอาที เออ เนี่ยเดี๋ยวจะกลับแล้วเนี่ย มองไหนนะ ไม่รู้ว่าดิ ไม่รู้ดิ
หรือว่าเพราะหน้าจอเราอะ หรือเพราะเวลาเรามองจอ
RCA ไงอยู่ใน RCA เลยอ่ะ
ขาวอยู่นะติ๊บ
ที่ว่ามันมืดอะ
ใช่
อืม
เพราะเวลาเรามองปะ
เพราะนี่เพราะจริงๆแล้วแสงโอเคนะ
เช้า แล้วนอนไหนนี่วันนี้
น้องหันไหนก็โอเคอยู่นะ
เอาเหรอ เออ
นี่เต็มบ้านเลย
เออวะ
ไม่รู้อะ
<laughs> แล้ววันนี้มันเบื่อ
เหมือนมาคนเดียวนะ จะพังไหมเนี่ย
อืม เดี๋ยวไปรับใช่ปะ เออ แชร์มาดิแชร์มาดิ
ผมเพิ่ง
บายเป็นดิก็แชร์โลมา
ฉันลงมา
จะได้รูปโลมาวะ
เดี๋ยวเขาส่งรูปลงมา
วันอาทิตย์อะไรวันเสาร์เฮ้ยวันนี้วันอะไรวะ
ปอาทิตย์
อาทิตย์
เอาละ เออ
แชร์ลงมา เดี๋ยวบุ๊กส่งโลมาปลาโลมามาให้
แชร์โลมา
แชร์โลมา ใช่ ไปถามดิตามพรุ่งนี้ตามได้ปะ
อืม
พรุ่งนี้ตามได้ปะ
พี่นิวฮะพรุ่งนี้แฟนเขาตามได้ป่ะแบบนี้
<laughs> เหมือนเราจะดีใจ
พี่นิวลากเข้ากรุ๊ปมั่งนี่มีกรุ๊ปปะ มีกรุ๊ปปะ
ลากเลยลากเลย
เลย
<laughs> เดี๋ยวใบลืม